สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับพี่ art simmer อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ เราจะมาพับกบ เอ้ย พบกับ โอ้โหเล่นไปแล้วมุกนี้ เราจะมาพบกับ Long Island Railroad กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เรามี scenario ค้างกันอยู่นั่นก็คือ Change at Jamaica ครับ 30 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้มา จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้เรียนนะวิธีการขับรถไฟคันนี้ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเราจะต้องมาขับใน scenario นี้กันจริงๆแล้วล่ะสำหรับ Long Island Railroad นะฮะ Change at Jamaica ครับเราจะต้อง ไปจัดการ เปลี่ยนรถไฟนะฮะที่ Jamaica Station นะครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราไปที่ ชานชาลาที่ 2 นะครับ Head over to track number 2 ไปชานชาลาที่ 2 ครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะรอ รถไฟเข้ามาเทียบที่ชานชาลาที่ 2 นะครับนั่นก็คือรถไฟของเรานั่นเองนะครับ และในระหว่างนี้ ให้รอไปก่อนนะ ให้รอไปก่อน เดี๋ยวถ้ารถไฟมาแล้วประตูเปิดเราสามารถที่จะ take over รถไฟคันนี้ได้เลยนะครับ ก็นู่นนะเห็นไหมครับ มาไกลๆนู่นเลยครับ รถไฟของเราในวันนี้ Long Island Railroad นะครับ เราอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ในบริเวณสถานีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเล่นครั้งแรกนะ ไม่แน่ใจว่าใช่สถานีนิวยอร์กเพนหรือเปล่า เอ้ยแต่นิวยอร์กเพนมันคือใต้ดินไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ไอ้นี่มันอยู่บนดินนะ ไม่แน่ใจจริงๆครับว่าสถานีอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยว เราก็จะ ค้นหาคำตอบกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่เราเล่น เกมนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับ Train Sim World 2020 นะครับเป็นเกมจำลองการขับรถไฟแล้วก็ได้กราฟิกที่สวยมากนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่ Art Simmer กราฟิกแบบ Ultra นะฮะอัตราส่วนที่ แปลกกว่าชาวบ้านเขานิดนึง เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับจอแบบ Super Ultra Wide นะครับ ความละเอียด 3840 คูณ 1080 แล้วก็โอ้โห ผู้คนเต็มรถไฟไปหมดเลย เอาล่ะให้เขาออกมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไป เราจะต้องเข้าไป take over รถไฟคันนี้นะฮะ 7774 ในคำสั่งของเรานั่นก็คือ เข้าไปนั่งในที่คนขับนะโอ้โห ลงกันแบบ ลงรถไฟกันไปซะเกือบจะหมดเลย <laughs> เกือบจะหมดรถไฟเลย ขอเปิดหน้าต่างฝั่งนี้ก่อน เราจะได้ยินเสียง แล้วก็หน้าต่างฝั่งนี้ ลงไปนั่ง แล้วก็ Master Key Switch On นะฮะ รถไฟคันนี้จะเริ่มขบวนตอน 14:15 น.เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา set up รถกันก่อน จากเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า เราจะต้องทำการ เปิดไฟรถ ชาร์จเบรก ชาร์จเลยเหรอ ชาร์จเลยปะ on แล้ว อันนี้ on แล้ว Master Key Max Brake แล้วก็ชาร์จมันให้มาถึงที่เลข 90 นะฮะ ดูเข็มนะฮะ 90 แล้ว โอเค Load Passenger เราขอเซตวิวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็ มาที่ วิวนี้ก็แล้วกันนะ ถ้ามึนหัวยังไงขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆ MTA Long Island Railroad นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการ โหลดผู้โดยสารอยู่ครับ แล้วก็ได้คำสั่งล็อกประตูเรียบร้อย เราจะใช้วิธีการล็อกแบบนี้นะ ล็อก left แล้วก็ ล็อก right ถ้ามันล็อกเสร็จเรียบร้อย เราก็พร้อมที่จะ เดินทาง กับเส้นทาง Long Island Railroad ในเกม Train Sim World 2020 นะครับ ไปครับ เดินหน้ากันได้ ปึ๊บ ไป Minimum Power ครับ รถได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีนี้แล้วนะฮะ ฟังเสียงแตรเขาสิ น่ารักเชียว ถูกจำกัดความเร็วไว้ที่ประมาณ 15 ไมล์นะครับ 15 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ออกจากสถานีนี้ไปเรียบร้อยแล้วละ สถานีต่อไปที่เราต้องจอดกันก็คือสถานี Kew Gardens นะ ขบวนนี้ยาวเชียว เอ้ย ยาวเชียว หมดแล้วยัง นะครับ โอ้โห ยาวมากนะ เป็นขบวนรถโดยสาร รถไฟฟ้านะ M7 นะ ที่ยาวมากเลย เอาละ สถานีต่อไปที่เราจะต้องจอดนะครับ อยู่ห่างจากจุดที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ 1.8 กิโลเมตร แล้วก็ ความเร็วที่เรา วิ่งกันไปได้ตอนนี้นะครับ สามารถวิ่งขึ้นไปได้จนถึง 60 หน่วยเป็นอะไรล่ะ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หน้าจอที่ทุกคนเห็นตอนนี้ มี 34 นี่คือหน่วยเป็นไมล์นะ ไมล์ต่อชั่วโมง ไมล์ per hour ก็คือไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเอง แต่เลข 60 นะครับ เป็น speed กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ก็ดูสิ นี่ 60 ใช่ไหม ตอนนี้ขีดแดงอ่ะ มันก็อยู่ประมาณ 60 นี่นะครับ นี่ไง เกินแล้ว เกินแล้ว โดนเตือนเลยปะ ต้องลงมาที่ 40 เลย เบรกสักหน่อย เบรกสักหน่อย อีก 900 เมตรจะถึงสถานีนะ แล้วเวลาที่เราถูกกำหนดไว้ก็คือ 14:22 โอเค ก็ดูไม่น่ามีอะไร แต่ 500 เมตรเราต้องเบรกแล้วเหรอ ไอ้ชา โดนคำสั่งเบรกนะฮะ ไฟแดงนะครับ 300 เมตร ต้องหยุดฮะ แล้วมีสัญญาณไฟอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ข้างหน้านู้นน่ะเหรอ 200 เมตร ไฟเหลืองนะครับ แต่ว่า ทำไมบนหน้าจอพี่อาร์ตตอนนี้มันได้ไฟแดงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีขีดอยู่ข้างบนนะเนี่ยขีดแดงๆนี่ครับ ก็ถ้าทะลุมันไปเนี่ยนะ โดนแน่เลย ถ้าผ่านไฟแดงตัวสัญญาณ ตรงนี้ไปเนี่ยนะ โดนแน่เลย 50 เมตร เราก็จะต้องเบรก 14:22 น.นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณก็แล้วกัน โอเค สัญญาณไฟเหลืองเรียบร้อยไปได้ เมื่อกี้ให้รอสัญญาณนะ ถ้าสีเหลืองมันเรียงกัน 3 เมตรในแนวนอนนะครับ ก็คือห้ามผ่านนะครับ กำหนด ลิมิตอยู่ที่ 40 และเราก็จะถึงสถานีของเราแล้ว นี่ฮะ สถานีที่เราจะต้องทำการหยุดรถในวันนี้ 80 เมตร 40 เมตร 20 เมตร เอาละ เปิด unlock ครับ unlock right ขอขึ้นไปดูข้างบนฝั่งนี้ได้ไหม อย่างนี้นะ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่า มีคนขึ้นไหมครับ มีใครจะโดยสารไปกับขบวนรถ ขบวนนี้ไหมเอ่ย การบังคับรถ ตัว M7 คันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องของการเปิดประตู ที่มันค่อนข้างจะยุ่งยากเนี่ยนะครับ ต้องบิดกุญแจทีนึง ดับกุญแจทีนึง กดปุ่มทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าบังคับไม่ยากนะครับ มีคันโยกคันเดียวฮะ และคันโยกก็จะมีทั้ง power แล้วก็ brake อยู่ในคันโยกเดียวกันนะครับ เราได้คะแนนมา 498 โอเค ต่อไปคือสถานี Forest Hills นะฮะ เราต้องรอ 14:22 น. 30 วินาทีในการออกรถ ถึงเวลาหรือยัง ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงเวลา โอเค ล็อกประตู เนี่ยไฟกระพริบ เป็นสัญญาณในการแจ้งเตือนว่า รถเราจะล็อกประตูแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะ Max Power กันไปเลย อีก 600 เมตรได้สัญญาณสีเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆไปครับ ตกลง 40 เนี่ยนะ ไอ้ดวงไฟ 40 เนี่ย มันคือ ใครที่รู้ช่วยบอกทีสิว่ามันคือไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่ามันคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ ไฟเหลืองนะครับ อีก100กว่าเมตร แต่ตอนนี้ด้วยสายตาพี่อาร์ตตอนนี้ยังไม่เห็นไฟเหลืองเลยว่าไฟเหลืองมันอยู่ไหน สัญญาณไฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มีสัญญาณให้ดูเลยอ่ะ แล้วก็อีก อ๋อ ตรงนี้ speed วิ่งไปได้ถึง 80 เราต้องไปถึงเวลา 12:24 ซึ่งตอนนี้ก็เกินเวลาแล้ว รถไฟมาแล้วจ้า อ่ะ เบรกได้ฮะ 200 เมตร เบรก เบรกยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผู้โดยสารเยอะ Unlock right มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ 14:24 น. นะฮะ ตรงตามกำหนดการ เดินรถของเรา แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี Forest Hill นะชานชาลาที่ 1เดี๋ยวเราก็จะไปกันด้วยภาพนี้แหละนะ ประมาณนี้ โหลด Passenger เสร็จเรียบร้อยครับ ล็อกประตูครับ เรียบร้อย ไปกันต่อได้ สถานีต่อไปเป็นสถานี Woodside นะฮะ 14:29 น.เร่งไปให้เต็มที่เลย ตอนนี้ ข้างหน้าก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แล้วก็สถานีต่อไปที่เราจะต้องไปถึงนะครับ อยู่ห่างจากเราตอนนี้คือ 5.6 กิโลเมตร นั่นคือสถานี Woodside นั่นเองนะฮะ แล้วก็ เราไม่ได้มี speed limit เลยครับ ตอนนี้ดวงไฟข้างหน้ามันขึ้น 80 นะที่บนหน้าจอหน้าปัดนี่นะ 80 แล้วก็เข็มแดงตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่ตรง 120 กว่าๆก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าไอ้ไฟตรงนี้มันคือไมล์ต่อชั่วโมงใช่ไหมนะมั่นใจใช่ไหม น่าจะใช่นะ เพราะเข็มแดงมันอยู่ตรงนี้ไง ใช่ไหมฮะ 120 กว่าๆนี่นะครับ เนี่ยชัวร์ 80 นี่คือไมล์ต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนแรกที่พี่อาร์ตบอกว่าตรงนี้เลขนี้คือเลขของ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพี่อาร์ต บอกผิดไปนะครับ ผิดพลาดนะครับ จริงแล้วตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับ คือความเร็วสูงสุดที่ถูกกำหนดไว้นะครับ ด้วยหน่วยของ mile per hour นะฮะ ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ก็ดูจาก ตัวหน้าปัดวงกลมตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ดูได้เช่นกัน รถมันจะโยกหน่อยๆครับ เพราะเราขับ เร็วนะ และ สถานีต่อไปของเราคือสถานีวูดไซด์นะครับ อีก 2.6 กิโลเมตร แล้วเราถูกจำกัดความเร็วที่ 97 ในอีก 700 เมตรข้างหน้านะครับ 500 เมตร เบรก ลดความเร็วลงมาที่ 97 กันดีกว่า 97 ไหม เอาละ 97 ครับ เรียบร้อยครับ แต่หน้าปัดมันไม่บอกนะ หน้าปัดมันยังวิ่งอยู่ที่ 80 อ่ะ ใช่ไหม ไฟเหลือง มันลดมาแล้ว ลดมาเป็น 60 แล้ว และสถานีก็อยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะครับ อีก 700 เมตร กว่าๆ พี่อาร์ตว่าจะเริ่มเบรกที่ 500 เมตรดีกว่า เรามีเวลา ก็ไม่ค่อยเหลือเฟือเท่าไหร่นะ 14:29 ตอนนี้ก็ใกล้ละ โอเค เริ่มเบรก กลัวเบรกไม่อยู่จังเลย กลับเข้าไปตรงนี้ดีกว่า <laughs> อีก100 เมตร 14:29 อ่ะ ตรงเวลาอยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ เนี่ยต้องเผื่อระยะเบรกให้มันเยอะๆเลย 9 8 7 6 5 4 ชื่อ ได้คะแนน 498 คะแนน เอาละครับที่นี่สถานี วูดไซด์ที่นี่สถานีวูดไซด์ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลง ที่สถานีนี้โปรดตรวจ สิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถนะครับ เราอยู่วูดไซด์นะตอนนี้ ล็อกประตู เตรียมตัวเตรียมตัว เขียวแล้ว ไหม เขียวแล้วไหมไปได้ครับไปได้ นี่ ป้าย72อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็สถานีต่อไปของเราอยู่ที่สถานี Hunters Point Avenue อีก 3.7 กิโลเมตรนะครับ ก็ไปกันตามที่ ความเร็วเขากำหนดไว้เลยครับ โอ้โห แล้วเป็นรางรถไฟสถานีรถไฟรางรถไฟที่ หลากหลายมากเลย มีหลายรางหลายเส้นทางนะครับ ลงเนิน เบาหน่อยเบาหน่อยเพราะลงเนินความเร็วเกินเลย 70เอา48เฉย เปลี่ยนเลน ไม่เปลี่ยน แล้วทำไมมันให้48ล่ะ48จำกัดความเร็ว48กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับข้างหน้า ตอนนี้พี่อาร์ตยังสับสนอยู่เลยครับระหว่างหน้าจอข้างหน้านะครับมันขึ้นว่า60ก็คือความเร็วสูงสุดเราวิ่งได้ตรงนี้คือ60แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ เขต48กิโลเมตรนะครับ มาละ เบี่ยงไปเบี่ยงไป Long Island Railroad นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทาง default นะครับ ที่ในเกมมีให้นะครับ แล้วก็แต่พี่อาร์ตก็มัวแต่ไปเล่นเส้นทางอื่นนะเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่นเส้นทางนี้ ลงเนินครับ 1.9 ภารกิจของเราในวันนี้คือเราต้องไปสถานี Jamaica นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนรถ ดูนี่สิ Long Island City Unload นะไปถึง Hunters Point 15 ไมล์จะมาถึง แล้วก็เราต้องไป stop ที่ Long Island นะครับ ถึงจะถึงปลายทางของเรา ทำไมมันบอกมันกระพริบ 15 ไม่เข้าใจอะ No XPOR มีไฟขึ้นอ่ะ มีไฟขึ้น 14 14 14:35 คือเวลาที่ถูกกำหนดไว้ว่าจะต้องถึงสถานี Hunters Point นะครับ Hunters Point Avenue อ่ะ อีก 800 เมตรกว่าๆถึงละ อึ๊บ ค่อยๆเลี้ยงความเร็วไปครับ เพราะว่าเราลงเนินนะฮะ แล้วมันกระพริบ 15 อย่างเงี้ย ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวก็ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆดูไปก็แล้วกันนะ อีก 350 เมตร เราต้องหยุดรถนะครับ ตำแหน่งนั้นนะครับ ซึ่งก็ตรงเวลานะ เราตอนนี้ 14:35 น.ตรงเวลาอยู่ เดี๋ยวเราต้องเปิดประตูทางด้านซ้ายนะครับ 40 เปิดประตูทางด้านซ้าย นี่ อ่ะ ยังได้สัญญาณ 15 อยู่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของสถานีอะไรอ่ะ สถานี Hunters Point Avenue นะฮะ ดูแล้วไม่มีอะไรเลย มันก็ตัดกับถนน ก็คงจะ Hunters Point นั่นแหละ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจ ผู้โดยสารก็ขึ้นไป แล้วก็ ขึ้นไปบันไดตรงนู้นน่ะเหรอ แล้วขึ้นไปข้างบนได้เลยเนี่ยเหรอ เออ แปลกดีเนาะ ขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ เอาล่ะ เรากำลังจะต้องปิดประตูนะครับ Lock door เอากดผิดปุ่ม ไปเปิดประตูฝั่งนี้ <laughs> Lock left โอเค แล้วก็ล็อกประตูฝั่งซ้ายด้วย เอาล่ะ ล็อกแล้วเรียบร้อยนะฮะ Objective complete เรียบร้อยครับ ตอนนี้ เราจะต้องให้รถไฟอยู่ในชานชาลาที่ 1 ไปก่อน จนคำสั่ง อ้าวล่ะ ไปได้ฮะ ก็คือไปหยุดที่ Long Island City เดินหน้ากันต่อไปครับ แล้วก็ได้ป้ายความเร็ว 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ข้างหน้านั่นเอง ก็เลี้ยงความเร็วไปก่อนนะครับ เลี้ยงความเร็วไปก่อน 26 25 24 Stop at location Long Island City นะ แต่ก็ไม่ได้บอกเวลาไว้ เราก็ไปได้เรื่อยๆ แตรเขาค่อนข้างเบาเนาะ หวีดเขาเนี่ยค่อนข้างเบานะ อีก 500 เมตรตรงนั้นนะครับ สับรางเข้าไป ให้ดู action เอารถไปจอด รถเปล่า <laughs> รถเปล่าใช่ไหม Change at Jamaica นี่คือภารกิจของเรานะครับ Change at Jamaica แค่นี้เลยครับ สั้นๆ ง่ายๆ ให้เห็นบรรยากาศในการเริ่มต้นเล่น เส้นทางนี้ก็แล้วกันนะครับ Long Island Railroad นะครับ เอารถมาจอดฮะ ไม่มีผู้คนเลยรถเบามากครับ เบรกเร็วเชียว15 เมตร 12 เมตร 10 เมตร 7 6 5 4 3 2 เรียบร้อยครับ Objective complete. Secure the train and head over to the office. Complete this duty. โอเค Secure the train ก็แปลว่าเราก็ต้องปิดสัญญาณให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น reverser หรือว่าอันนี้ต้องไป emergency key out ดับเครื่อง แล้วก็ปิดไฟ off เนี่ย off off เสร็จครับ ลุกครับ แล้วก็เดินไปที่ออฟฟิศข้างหน้า ออกนี้เลยไหมล่ะ <laughs> ออก เอ้ย ไปประตูนี้ดีกว่า ปิดประตูด้วย ออกมาครับ use passenger door แต่ ปีนกันอย่างนี้เลยอ่ะ ไปครับ ไปที่ออฟฟิศกัน ไม่ต้องสนใจละ ปิดประตูไม่ต้องละ นี่ครับ จบแล้วครับ ภารกิจของ Long Island Railroad ในวันนี้นะฮะ เป็นสั้นๆนะครับ ภารกิจ Change at Jamaica ครับ ขอบคุณที่คนที่ติดตามนะครับ แล้วก็สามารถกดดูคลิปอื่นๆได้นะครับ จากใน playlist ของตัว Train Sim World 2020 เลยก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ